สวัสดีค่ะ เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คงอยู่บทที่ 7 เรื่องเวลาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 แล้วครับนักเรียน เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวคุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูด้วยนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ รูปนี้ครับนักเรียน นักเรียนรู้จักใช่ไหมครับ มันคืออะไรครับ ใช่แล้วมันคือนาฬิกาที่ใช้บอกเวลานั่นเอง เป็นนาฬิกาแบบใช้เข็มถูกไหมครับนักเรียน มีเข็มสั้น มีเข็มยาว แล้วก็สามารถบอกเวลาโดยใช้นาฬิกาแบบเข็มได้ ซึ่งนักเรียนก็เรียนมาหลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีอะไรให้นักเรียนได้ดูอีกครับ นี่ครับ นักเรียนเคยเห็นไหมครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกา ข้อมือที่เราใส่กันโดยทั่วไป แต่นักเรียนครับ นาฬิกาเรือนนี้ต่างจากนาฬิกาแบบใช้เข็มยังไงครับ ใช่แล้ว นักเรียนจะเห็นว่านาฬิกาเรือนนี้ ไม่มีเข็มนะครับ ไม่มีเข็มสั้น ไม่มีเข็มยาว แต่มีตัวเลขอยู่บนหน้าปัดนาฬิกา ไปดูอีกแบบครับนักเรียน อันนี้เป็นนาฬิกาปลุกใช่ไหมครับสำหรับใช้ปลุกเวลานักเรียนนอนนะครับ จะเห็น บางทีนักเรียนก็อาจจะเห็นอยู่ที่บ้านนะพ่อแม่ใช้สำหรับปลุกเวลาเรา นอนแล้วก็ต้องตื่นออกมานะครับ ก็เป็นนาฬิกาแบบ มีตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ได้มีเข็มสั้นเข็มยาวเหมือนนาฬิกาแบบใช้เข็มนะครับ ใช่แล้วครับนักเรียนครับ วันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนเรื่องการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขได้ครับ และเขามีหลักการที่จะใช้บอกเวลาได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน นักเรียนเห็น นาฬิกาเรือนที่ครูกำลังโชว์นักเรียนดูอยู่ไหมครับ นักเรียนเห็นอะไรครับ ใช่แล้วบนหน้าปัดนาฬิกานักเรียนจะเห็นตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับ มีตัวเลข 12 แล้วก็มีเครื่องหมาย มีจุดอยู่ 2 จุดใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวเลขอยู่ ด้านหลังจุดด้วยนะครับ ตัวเลขหน้าเครื่องหมาย จุด 2 จุดนี้นะครับ เราเรียกว่า เครื่องหมายทวิภาคครับนักเรียน นะ ไอ้เครื่องหมายจุด 2 จุด เราเรียกว่าเครื่องหมายทวิภาค ตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็นนาฬิกาครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็นนาทีครับนักเรียน แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้บอกเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเองครับนักเรียน เห็นไหมครับ การบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราแค่ต้องรู้ว่าตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็นนาฬิกา ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็นนาทีเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฝึกบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขกันนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับนักเรียน นาฬิกาเรือนนี้ครับ เป็นนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขเหมือนกันใช่ไหมครับ บนหน้าปัดนาฬิกานักเรียนจะเห็นตัวเลข หน้าเครื่องหมายทวิภาค เป็นตัวเลขอะไรครับ 0 0 ตัวเลขหลังเครื่องหมายทวิภาคแล้วครับ เป็นตัวเลขอะไรครับ เป็น ตัวเลข 30 นั่นเองครับ ตัวเลขหน้าเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็น นาฬิกาใช่แล้วครับเก่งมาก ตัวเลขหลังเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็น นาทีใช่แล้วครับ แล้วนาฬิกาเรือนนี้กำลังแสดงเวลาอะไรอยู่ครับนักเรียน ใครจะบอกคุณครูได้ครับ ออมสินครับมาช่วยบอกคุณครูว่านาฬิกาเรือนนี้กำลังแสดงเวลา 0 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเองครับ เก่งมากครับออมสิน นักเรียนสังเกตนะครับ ตัวเลขหน้าเครื่องหมายทวิภาค เป็นตัวเลข 0 0 มีตัวเลข 2 ตัวใช่ไหมมีตัวเลข 0 อยู่ 2 ตัวนะครับ แต่เวลาอ่านนาฬิกา เราอ่านเป็น 0 นาฬิกาไม่ได้อ่านเป็น 00 นาฬิกานะครับ อ่านเพียง 0 นาฬิกา 30 นาที อย่างนี้นะครับ อย่างที่ออมสินอ่าน แล้วเวลา 0 นาฬิกา 30 นาที เป็น เวลากลางวันหรือเป็นเวลากลางคืนครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เป็นเวลากลางคืน นะครับ และเวลานี้ ออมสินทำอะไรครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ทำอะไรอยู่ครับในเวลา 0 นาฬิกา 30 นาทีไปดูครับว่าออมสินตอบว่าอย่างไร ออมสินบอกว่าเวลา 0 นาฬิกา 30 นาทีเป็นเวลากลางคืน เป็นเวลาที่ออมสินกำลังนอนหลับอยู่ครับนักเรียน ใช่แล้วครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อน ถูกไหมครับ นักเรียนก็ ยังเป็นนักเรียนเป็นอายุยังน้อยๆอยู่เนาะเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ทุกคนต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอจะได้ตื่นเช้ามา ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ นะครับ เอาละไปดูตัวอย่างต่อไปครับว่าคุณครูจะเอานาฬิกาแสดงเวลาอะไรมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกัน นี่ครับเป็นนาฬิกา ข้อมือใช่ไหมครับแบบใช้ ตัวเลขนะครับของคุณครูก็มีนะครับนี่ครับแต่ของคุณครูแบบ ใช้เข็มนะครับแต่ที่อยู่บนหน้าจอที่นักเรียนเห็นเป็นนาฬิกาแบบใช้ตัวเลข แล้วนาฬิกา ที่นักเรียนเห็นตอนนี้แสดงเวลาอะไรครับ นักเรียน บอกครูได้ใช่ไหมครับว่าตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็นนาฬิกา ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคแสดงเวลาเป็นนาที แล้วตอนนี้นาฬิกากำลังแสดงเวลาอะไรอยู่ครับใครจะบอกให้คุณครูได้ทราบได้บ้างครับ ต้นกล้าครับต้นกล้ามาบอกคุณครูว่าขณะนี้เวลา กำลังแสดงเวลา 14:05 น.ครับนักเรียน 14:05 น.นักเรียนสังเกตครับ ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาค คือ 05 แต่เวลาเราอ่าน บอกเวลานะครับเราจะอ่านว่า 14:05 น.ไม่อ่านว่า 14:05 น.นะครับ อ่าน เป็น 14:05 น.ละ ตัวเลข0นี้ นะครับไม่ต้องอ่านนะครับ อย่างที่ต้นกล้าอ่านนี้ถูกต้องเลยครับ 14:05 น.แล้ว 14:05 น.เป็นช่วงเวลากลางวัน หรือเป็นช่วงเวลากลางคืนครับนักเรียน เก่งมากครับ 14:05 น.เป็นช่วงเวลากลางวันครับนักเรียน ช่วงเวลา 14:05 น.นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ครับ ต้นกล้าทำอะไรอยู่ครับในเวลา 14:05 น.ต้นกล้าบอกว่าถ้าอยู่โรงเรียนนะฮะถ้าเป็นวันปกติจันทร์ถึงศุกร์ถ้าอยู่โรงเรียนขณะนี้กำลังเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับโรงเรียนใกล้จะเลิกเรียนแล้ว นะครับ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่มารับก็กำลังอยู่เล่นกับเพื่อนนะครับเตะฟุตบอลอยู่กับเพื่อนแสดงว่าต้นกล้าชอบเล่นฟุตบอลนะครับ ก็เล่นฟุตบอล เพื่อที่จะรอคุณพ่อคุณแม่มารับนั่นเองนะครับนี่คือช่วงเวลาที่นักเรียนทำกิจกรรม นะครับเป็นช่วงเวลากลางวันซึ่งต้นกล้าทำกิจกรรมโดยการเล่นฟุตบอลและนักเรียนล่ะครับ ตอนนี้นักเรียนทำอะไรอยู่ครับถ้าเป็นเวลา 14:05 น.เพื่อนๆบางคนบอกว่ากำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับยังไม่เลิกเรียน ใช่แล้วครับนะครับเป็นเวลากลางวันที่นักเรียนกำลังทำกิจกรรมต่างๆอยู่ ไปดู นาฬิกาเรือนต่อไปครับว่าคุณครูจะเอานาฬิกาแสดงเวลาอะไรมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกัน นี่ครับ ตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาค คือ 18 ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคคือ 35 นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลาใดครับ ใครจะเป็นคนตอบครับ ขุนนะขุนมาตอบ นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 18 นาฬิกา 35 นาทีเก่งมากครับขุน เพราะ 18 อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาค ก็เลยแสดงเวลาเป็นนาฬิกา 35 อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคแสดงเวลาเป็นนาที นะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 18 นาฬิกา 35 นาทีนั่นเองครูถามว่า 18 นาฬิกา 35 นาทีเป็นช่วงเวลากลางวันหรือเป็นช่วงเวลากลางคืนครับนักเรียน ใครตอบได้บ้างครับ เก่งมากครับคุณครูได้ยินว่านักเรียนบอกว่าเป็นช่วงเวลากลางคืน ถูกต้องครับนักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับ เวลาตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึงก่อน 6 นาฬิกา เป็นช่วงเวลา กลางคืน เพราะฉะนั้น 18 นาฬิกา 35 นาทีเป็นช่วงเวลากลางคืน เวลา 18 นาฬิกา 35 นาที นักเรียนทำอะไรอยู่ครับ แล้วขุนล่ะ ขุนกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ครับในเวลา 18 นาฬิกา 35 นาที ลองไปดูนะครับว่าขุนทำอะไรอยู่ ขุนบอกว่า เวลา 18 นาฬิกา 35 นาทีซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ขุนอยู่บ้านครับ กำลังทำการบ้านอยู่ 18 นาฬิกา 35 นาทียังไม่ดึกมากใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่เวลาที่นักเรียนจะเข้านอนเพราะฉะนั้นขุนบอกว่าเอาการบ้านที่คุณครูให้เนี่ยมาทำนะครับเก่งมากครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ เขาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านอยู่นะครับ ก็เป็นเวลาที่ทุกคนอยู่กัน ที่บ้านนะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ บางคนอาจจะนั่งดูทีวีอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับแต่ขุนในเวลานี้ขุนบอกว่าส่วนใหญ่แล้วขุนจะ ทำการบ้านนะครับเก่งมากครับทุกคน ไปดูนาฬิกาเรือนต่อไปเลยครับ นาฬิกาเรือนนี้ครับ ก็ยังคงเป็นนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขถูกไหมครับนักเรียน ตัวเลขหน้าเครื่องหมายทวิภาค คือตัวเลขใดครับ คือ 21 ตัวเลขหลังเครื่องหมายทวิภาคคือตัวเลขอะไรครับคือ 00 เอ๊ะแล้วอย่างนี้นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลาอะไรครับ มีใครจะบอกครูได้บ้าง ใบบัวมาบอกครับใบบัวบอกว่าขณะนี้นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 21 นาฬิกา เก่งมากครับนักเรียนสังเกตครับ 21 นาฬิกา มี ตัวเลข 00 อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคเราไม่อ่านเป็น 21 นาฬิกา 0 นาทีนะครับ 0 นาทีไม่ต้องอ่านนะครับ ละไว้ได้ ก็อ่านเพียง 21 นาฬิกา นะครับเก่งมากครับใบบัว แล้ว 21 นาฬิกาเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ ใช่แล้วครับ 21 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืน เพราะว่าเมื่อกี้คุณครูก็พูดไปแล้วว่า ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงก่อน 6 นาฬิกา 18 19 20 21 22 23 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกา 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา นะครับแล้วก็ถึงก่อน 6 นาฬิกาเวลาเหล่านี้เป็นเวลากลางคืน แล้ว 21 นาฬิกา ใบบัว ทำกิจกรรมอะไรอยู่ครับ แล้วนักเรียนที่อยู่ ทางบ้านล่ะครับเพื่อนๆล่ะครับทำกิจกรรมอะไรอยู่ครับณเวลา 21 นาฬิกา เราไปดูครับว่าใบบัวตอบว่าอย่างไร ใบบัวบอกว่า ในเวลา 21 นาฬิกากำลังเตรียมตัวเข้านอนครับ ใช่แล้วครับเป็นเวลาที่นักเรียนทุกคนควรจะได้ต้อง นอนหลับพักผ่อนนะครับเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะครับอย่านอนดึกมากนะครับเพราะว่าเราต้องมีเวลาพักผ่อนเพียงพอตื่นเช้ามาก็จะได้ สดใส เตรียมพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมในวันใหม่ ดังนั้น 21 นาฬิกาเป็นเวลาที่ทุกคนได้ควรจะเตรียมพร้อมเข้านอนซึ่งใบบัวก็ทำเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ เก่งมากครับนักเรียนทุกคน ไปดูต่อไปครับว่าคุณครูมีอะไรมาให้นักเรียนได้ทำอีก ก่อนจบคลิปนี้ครับคุณครูมีแบบฝึกหัด มาให้นักเรียนได้ทำกัน กิจกรรมนี้คือให้นักเรียนจับคู่นาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกันครับนักเรียนสังเกตครับนาฬิกาด้านซ้ายมือของนักเรียนเนี่ยครับเป็นนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขถูกไหมครับข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เป็นนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขหมดเลย นาฬิกาที่อยู่ด้านขวามือของนักเรียนนะครับนาฬิกาข้อกอไก่ขอไข่คอควาย เป็นนาฬิกาแบบ ใช้เข็ม มีเข็มสั้นเข็มยาว นะครับ กิจกรรมก็คือนักเรียนต้องจับคู่ระหว่างนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขกับนาฬิกาแบบใช้เข็มที่แสดงเวลาเดียวกันนั่นเองครับ เดี๋ยวคุณครูทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะครับ อย่างข้อแรกกอไก่คุณครูก็จะมาดูที่นาฬิกาแบบใช้เข็มครับว่า นาฬิกาแบบใช้เข็มในรูปกอไก่เนี่ยแสดงเวลาใด นักเรียนคิดว่านาฬิการูปกอไก่เนี่ย ในข้อกอไก่เนี่ยแสดงเวลาใดครับ ถ้าเป็นกลางวันนาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา 16:30 น.ถูกไหมครับเพราะเข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลข4กับตัวเลข5เข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข6ซึ่งเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข6เนี่ยแสดง เวลาเป็นนาทีได้เป็น30นาที แล้วเข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลข4กับตัวเลข5อยู่ที่ 16:30 น.นั่นเอง นักเรียนได้ฝึกการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีมาแล้วนะครับคุณครูคิดว่านักเรียนก็น่าจะบอกเวลาของนาฬิกาเรือนข้อกอไก่นี้ได้ และถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะครับนักเรียนจะแสดงเวลาใดครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืน ก็จะแสดงเวลา 4:30 น.นั่นเอง พอได้เวลาทั้งกลางวันกลางคืนแล้วนักเรียนคิดว่านาฬิกาในข้อกอไก่ไปตรงกับ เวลาในนาฬิกาในข้อไหนครับ ข้อ 2 นั่นเองเห็นไหมครับข้อ 2 บนหน้าปัดนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนักเรียนเห็นตัวเลข 16 ที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาคใช่ไหมครับและก็เห็นตัวเลข 30 ที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถอ่านเวลาของนาฬิกาในข้อ 2 นี้ได้เป็น 16:30 น.ซึ่งตรงกับเวลากลางวันของนาฬิกาในข้อกอไก่ก็คือ 16:30 น.นั่นเองเพราะฉะนั้น นาฬิกาข้อกอไก่ก็จะไปตรงกับนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขในข้อ 2 นั่นเองครับ ยากไหมครับนักเรียนคุณครูทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างแล้ว1ข้อ อีก2ข้อนักเรียนลองฝึกทำเองดูนะครับโดยคุณครูจะ ให้นักเรียนเนี่ย กดปุ่มหยุด คลิปนี้ไว้ชั่วคราวก่อนครับ เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้แล้วก็มากดปุ่มเล่นต่อเพื่อจะมาดูเฉลยว่าที่นักเรียนทำได้กับที่คุณครูจะเฉลยเนี่ยตรงกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับนักเรียน ครูคิดว่านักเรียนทุกคนทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยครับว่าที่นักเรียนคิดมาจะตรงกับที่คุณครูเฉลยหรือเปล่า ไปดูพร้อมกันเลยครับ เอาละ เราจะเริ่มจากนาฬิกาแบบใช้เข็มในข้อขอไข่กันนะครับ นักเรียนดูนะครับเวลา แบบใช้ เข็ม นะครับในข้อขอไข่แสดงเวลาอะไรอยู่ครับ ถ้าเป็นเวลากลางวัน ก็จะเป็นเวลา 15:05 น.ใช่ไหมครับเพราะเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข1เคลื่อนจากตัวเลข12มา1ช่องก็แสดงเวลาเป็นนาทีได้5นาทีแล้วตัว เข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลข3กับตัวเลข4ก็คือ 15 นาฬิกากว่าไปกี่นาทีกว่าไป5นาทีก็แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้ถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะแสดงเวลา 15:05 น.นั่นเองและถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะครับนักเรียนจะแสดงเวลาใดครับ ใช่แล้วครับถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะแสดงเวลา 3:05 น.แล้วไปตรงกับนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขในข้อไหนครับ ข้อที่ 1 ใช่ไหมเอ่ยใช่ครับข้อที่ 1 ถ้านักเรียนดูนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขในข้อที่ 1 นะครับตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาคก็คือ 15 ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคก็คือ 05 ซึ่งเราสามารถอ่านเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้ได้เป็น 15:05 น.ซึ่งไปตรงกับนาฬิกาแบบใช้เข็มในเวลากลางวันคือ 15:05 น.ในข้อขอไข่นั่นเอง ดังนั้น เราจึงจับคู่ได้แบบนี้ครับข้อ 1 จับคู่กับข้อขอไข่นั่นเองเก่งมากครับนักเรียนทุกคน ข้อสุดท้ายแน่นอนครับเหลืออยู่อีกหนึ่งคู่เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากข้อที่ 3 จะคู่กับข้อคอควาย แต่ให้แน่ใจเราลองมาตรวจสอบดูนะครับว่าเวลาตรงกันจริงหรือเปล่านักเรียนดูนาฬิกาแบบใช้เข็มในข้อคอควายนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะเป็นเวลาอะไรครับ 17:55 น.เก่งมากครับเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 11 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 เข็มยาวแสดงเวลาเป็นนาทีได้55 นาทีเข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลข 5 กับตัวเลข 6 ก็จะเป็น 17 นาฬิกานั่นเองดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้ แสดงเวลา 17:55 น.และถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะครับก็จะเป็น 5:55 น.ซึ่ง 5:55 น.ที่เป็นนาฬิกาแบบใช้เข็มเนี่ยไปตรงกับนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขในข้อ 3 ใช่ไหมครับซึ่งเราอ่านได้ว่า 5:55 น.เช่นเดียวกันตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายทวิภาคแสดงเวลาเป็นนาฬิกาตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายทวิภาคแสดงเวลาเป็นนาทีสอดคล้องตรงกันเพราะฉะนั้น นาฬิกาในข้อที่ 3 ก็ตรงกับนาฬิกาในข้อคอควาย ถูกต้องแล้วครับนักเรียนเก่งมากครับนักเรียนทุกคนครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำ แบบฝึกหัด ได้ตรงกับของคุณครูนะครับ สุดท้ายเราไปดูกันครับว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างในคลิปนี้ ใช่แล้วครับ นาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะครับใช้เครื่องหมายทวิภาคคั่น ระหว่างตัวเลขที่แสดงเวลาเป็นนาฬิกา กับตัวเลขที่แสดงเวลาเป็นนาทีนักเรียนรู้จักเครื่องหมายทวิภาคแล้วนะครับจุด2จุดนะครับที่อยู่ระหว่างตัวเลขด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเป็นเครื่องหมายทวิภาค อีกอย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือตัวเลขหน้าเครื่องหมายทวิภาค แสดงเวลาเป็นนาฬิกา ตัวเลขหลังเครื่องหมายทวิภาคแสดงเวลาเป็นนาทีนั่นเองถูกต้องใช่ไหมครับ เก่งมากทุกคนครับแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ก็จบไปนะคะในเรื่องของการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะคะคุณครูมีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 56 ถึงหน้า 58 นะคะถ่ายรูปลงอัลบั้มให้ชัดนะคะให้เห็นเลขหน้าด้วยแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ